สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธี การประยุกต์ใช้ Redstone Loop นะฮะ ที่วนไปวนที่ไฟมันวนแนวแนวแนววนไปวนมานะฮะ เราจะมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะ อันดับแรก ที่จะมาสอนนี่คือเป็นเครื่องปั๊ม cobblestone นะฮะ คือไม่ต้องมานั่งและกดคันโยกไปไปมามามันเสียเวลานะฮะผลักไฟนิดนึงนะฮะ ไฟหมดอเล็กผลักไฟตรงนี้นิดนึงนะมันมืดฮะ ด้านหลัง
อ๋อได้ได้ได้
โอเค อุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้นะฮะ
อ่า
ฮะ
อ่า ก็ฝากข่าวถึง นักเล่นเกม Minecraft ทุกคนนะฮะ ผมไม่ไปไหนฮะอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ หนึ่งจุดแปด นะฮะ remove Alex นะฮะ จบนะฮะ
คือมัน remove Hero Bar แล้วงานนี้ก็
กลางไหม
remove Alex บ้างนะฮะ เพราะเขาเล่นไม่ไหวฮะ
ได้ โอเคไหมพอ
โอเค โอเค พอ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  อันดับแรกนะ อุปกรณ์แรกนะฮะ ในคลิปเมื่อกี้ได้สอนวิธีการทำ piston ไปแล้วนะฮะ piston จะมีสองวิธีสองชนิดนะฮะ คือ piston ธรรมดานะฮะ piston ธรรมดาก็ก็คือแม่แรงธรรมดานะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะ วิธีในการทำก็บอกไปในคลิปที่แล้วนะฮะ ที่ผ่านมาแล้วนะฮะ redstone วางไว้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ไว้ตรงนี้ อ่าแบบหนึ่งไม้หมด ไม้หมด ใช้ wooden plank วิธีการทำ redstone เอ่อเอ่อ piston นะฮะวาง วางแบบนี้นะ เอา iron วางไว้ตรงกลางนะฮะ แล้วก็เออ redstone วางไว้ตรงตูดนะฮะ แล้ว cobblestone นะฮะ วางงี้นะงี้นะฮะ เราก็จะได้ piston มานะฮะ แต่ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ piston ชนิดที่สองนะฮะ ก็คือต้องโว้ย
Okay. Yeah.
นี่รอนานไหมเนี่ย
ว่าแล้ว
piston ชนิดที่สองนะ
อะไรนะ
คือมันจะเป็นแบบเหนียวๆนะ วิธีการทำคือ slime นะ slime ball นะบอลนะบอล อีตัวกระยึกกระยือเนี่ยนะฮะคือตัวเนี้ยหายากมากนะฮะ
ลำบอย
แต่ถ้าเกิด เอ่อดวงดีนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำ slime farm นะฮะ คือ คือเป็นฟาร์มของ slime นะฮะ คืออันนี้ก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ แต่ก็คือจะลองทำไปด้วยอัดไปด้วยนะฮะ ก็คือส่วนใหญ่ตรงเนี้ยนะฮะ อ่า คือบอกเบื้องต้นนิดนึงนะฮะ ไอ้ slime เนี่ยนะฮะ ที่อยู่ของมันจริงๆนะ มันจะอยู่ลึกมากนะ คือแทบจะเออ อยู่อยู่ใกล้ๆ bedrock เลยฮะ คืออยู่ตรง bedrock เลยฮะ ไอตัวเนี้ยนะฮะ อยู่เหนือ bedrock มาถึงแค่เออคือจะอยู่ตั้งแต่ คือเมื่อเห็น bedrock ก้อนแรกเมื่อไหร่ มันจะอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นแหละฮะ ลงไปฮะ โอเคนะฮะ หายากมากนะฮะ และเกิดใครหาได้ก็โชคดีนะฮะ วิธีการทำเอ่อ piston นี้นะฮะ sticky นะฮะ วางไว้แบบนี้นะฮะ คืออันนี้ piston ปกตินะฮะ เห็นว่า sticky piston จะข้างบนจะมีอะไรเขียวๆนะฮะ ก็คือ slime ball นะสล slime ball นะฮะ มันจะเหนียวเหนียวนะฮะสมมติเรากดไปสักเอากดไป สัก คนละครึ่งแล้วกัน เอาอ่ะ คุณสมบัติ ของ piston นะครับอ่า มาดู piston กันนิดนึงนะ piston ถ้าเกิดเราวางแบบนี้ อะไรหายไปไหนล่ะ piston เราวางแบบนี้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  อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วเราต้องการให้ e พวกเนี้ยฮะ มันทำงานพร้อมกันนะฮะ หลายหลายหลายๆคนเชื่อได้เลย ว่าเขาต้องวางวางวงจรแบบนี้ โอ้โห มันจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผิดนะ มันไม่ทำงานนะฮะ มันไม่ทำงานนะ เพราะว่า เห็นไหม คือมันไม่มีไฟตัวไหนที่ อะไร <laughs> ไม่มีไฟตัวไหนที่จ่ายเข้าเลยนะ เห็นไหมฮะ มันจะเลี้ยวหมดนะฮะ ถ้าเกิดอยากให้มันทำงานคือเราต้องต่อตรงอย่างนี้อย่างเดียวเห็นไหมฮะ
ตัว
เออสัก
อุ้ยโดนดัน
น่าตกใจนะ เดี๋ยวขยับไปอีกหนึ่ง step ก่อนที่มันไม่พอ
ออก อะไรเหรอ
ฝากไฟรอบๆนิดนึงนะฮะ รอบๆนะฮะ มองไม่เห็น ถ้าเกิดเราต้องการให้มันทำงานนะฮะ อ่า เราต้องถอยมาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า คือต้องช่องเว้นช่องเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดเราไปอย่างนี้ปึ๊กเห็นไหมมันจะไม่ มันจะไม่ อันนี้คือมันจะ เออเข้าเครื่องนะฮะ แต่เมื่อเราวางช่องนี้แวบนะฮะ มันจะไม่เข้า ตัวนี้มันก็จะหุบ วิธีที่จะทำให้มันทำงานนะฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือ Redstone Repeater นะฮะ Redstone Repeater วิธีทำก็คืออันดับแรกนะต้องมี stone นะฮะ stone คือหินเรียบนะฮะ วิธีการทำหินเรียบก็คือเอาไปเผาแค่นั้นนะฮะ เอา cobblestone ไปเผานะ cobblestone ก็ได้จากหินที่ตรงนี้แหละฮะ cobblestone ก็คือหินที่มันแตกๆนะฮะ วิธีการทำ stone เอ่อ redstone repeater ก็วางแบบนี้นะฮะ วางฐานเข้าไปนะฮะ วาง redstone torch อย่างนี้นะฮะ redstone torch คือ redstone แท่งนะฮะ แล้วก็ก้อน redstone หนึ่งอัน เราก็จะได้ redstone repeater มานะฮะ อันนี้เอาสักสิบอัน วางแค่เนี้ยปุ๊บไฟก็จะเข้าแล้วนะฮะ อันนี้คือแบบลดภาวะโลกร้อนนะฮะ ถ้าเกิดคิดว่าเรารวย item นะฮะเราวางอย่างนี้ไปเลย เพื่อความสวยนะฮะ แบบเนี้ยแต่มันสิ้นเปลืองนะฮะเราวางแค่นี้ก็พอละ
เลหน่อยดีเลยหน่อย
ไม่อ้าวเออทำไมมันไม่ทำงานอ่ะอ๋อเซิร์ฟ lag lag ไม่เออถ้าเป็นไปได้นะ ไม่ต้องให้ delay ก็ได้ เพราะว่าเพื่อแบบให้มันแบบทำงานพร้อมกันให้
เนี่ยดีเลยเพื่อความสวยงาม
คือเราต้องการให้มันทำงานพร้อมกันให้มากที่สุดนะนะ วิธีการทำเออไอ้พวกเนี้ยเราเอาไว้ใช้ทำเป็นสะพานก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเครื่องปั๊มสะพานกันเอ้ยปั๊ม cobblestone กันนะฮะอเล็กฝากทุบ piston ทิ้งหน่อยนะฮะ ฝากจ่ายฝากเอาคืนมาด้วยนะฮะ เอ่อวิธีการทำ เครื่องปั๊ม cobblestone นะฮะเราหามุมดีๆสักมุมหนึ่งนะฮะเราวางเครื่องหมายอันนี้เป็นรูปบวก ก่อนวางนี่เป็นรูปบวก แล้วก็ อันนี้เป็นรูปบวกเหมือนกัน ทุบตรงกลางออกเฮ้ยเออถูกละ วางแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ ทุบตรงนี้ออก คือเพื่อเพื่อคือให้ตัวเนี้ยมันมีกระจกหนึ่งอันนะฮะจริงๆอ่ะใช้เออบล็อกกากาก็ได้ฮะอาจจะใช้ cobblestone ก็ได้นะฮะลุกหน่อยฮะวึบ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ต่อไปก็คือลาวาหนึ่งถังกับน้ำหนึ่งถังนะฮะ อย่าลืมอุด ด้านหลังด้วยแต่นี่คือด้านหลังมันตันอยู่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วิเออเครื่องปั๊มเนี่ยขอไม่แนะนำว่าเออไม่ให้สร้าง บ้านไม้นะฮะนี่คือเป็นสาเหตุที่ว่ามาถ่ายทำข้างล่างเพราะข้างบนมันเป็นบ้านไม้นะฮะเดี๋ยวบ้านจะไหม้ซะก่อนนะไหม้ไหม้หมดเลยสวย โอเคนะฮะวิธีอันดับแรกคือเราต้องแบบนี้นะฮะ เอาอะไรอุดไว้ตรงกลางก่อนก็ได้อ่ะ อุ้ยอเล็กสงสัยต้องรบกวนอีกละขุดด้านหลังต่อไปหน่อยมัวแต่โลภมากอยู่นั่นแหละ เราเนี่ยแหละขุดด้านหลังไปอีกได้ไหมเนี่ย มัวแต่เมาส์เพลิน คือเอาให้วางวงจรลูปด้านหลังได้อะฮะ ขุดไปสักห้าช่องนะฮะ
ได้เลยได้เลย
อ่ะโทษทีฮะ วางลาวาไว้ช่องนึง
เดี๋ยวเอาหน้ากากออกก่อน
มองไม่เห็นแล้วสิท่า
อุ้ยพี่แท็กเรืองแสง แท็กเรืองแสงมองเห็นแต่ว่ามันเริ่มปวดตาแล้วมามองเห็นเป็นกล้องของทหารอ่ะ
แล้วอืม เราก็จะได้แบบนี้นะฮะ
โอ้ตัวพี่เรืองแสงอ่ะ
เออเออเออ
ไอมอดเอ็กซเรย์ตัวพี่เรืองมากเลย
เออเออ เราลองทุบอันนี้ออกดูนะฮะมันควรจะได้แบบนี้นะฮะคือ เมื่อลาวาชวบมาทางนี้น้ำชวบมาทางนี้เราก็จะได้ cobblestone นะฮะ ลองทดสอบดูอีกครั้งนะฮะ ปึ๊บปึ๊บน้ำจะไหลสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ตะอย่างนี้นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วับนะฮะ เป็นอันนี้คือแบบประหยัดนะฮะน้ำไหลมาแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคแล้วก็ตันนะฮะ
โอ้
คราวนี้เราจะต้อง ทำงานด้านหลังกันนิดนึงนะฮะ ที่เราตรงนี้อุดเอาไว้นะฮะเอาออกมา
เริ่มแหลก
เออตรงนี้ เราต้องวางพิสตันให้หันหน้าไปทางนู้นนะฮะซึ่งอันนี้เราคงต้องเก็บเก็บลาวาก่อน เก็บลาวาเก็บเก็บน้ำก่อน เพราะว่าเราตรงนี้เราต้อง ตัวนี้เราต้องขุดทิ้งโอ้เสียดายมากเลยอันนี้ลืมบอกไปนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะ ดูคลิปนี้แล้วดู ทำ คือวางพิสวาง
เออมันจะ
piston ก่อนวางกระจกนะฮะ อ่ะ วางให้ได้แบบนี้นะฮะ
มันจะมีเปอร์เซ็นต์ผิด มันจะมีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดที่จะได้ obsidian ไหมอะ
ไม่มีฮะ ไม่มีแน่นอนเพราะว่าต้นสายของน้ำเนี่ยมันอยู่ข้างบน ใช่ปะล่ะ ต้นสายของน้ำมันอยู่คนละข้างมันแยกทิศกันเลย
อ่าฮะ ว้าว
อู้
อ๋อเปล่าหรือว่าลึกออกไปอีก
พอฮะพอฮะเอ้ยน้ำทะลัก
อ๋อเปล่าหรือว่าลึกไปอีก
อ่ะ วางแบบนี้นะฮะ โอเคขั้นต่อไปนะฮะรบกวนฝากไฟนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิด เออขอที่ขุดเพชรได้ไหมฮะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำที่ขุดไอเพชรเองดีกว่า
เอ๊ะเหรอ
ที่ขุดเพชร
อ๋อเหลือครึ่งหนึ่งเอาเปล่า
ไม่เป็นไรฮะ อ่า มีเพชรอยู่หกก้อน ขโมยของพี่โคตระมา
เฮ้ยพี่แกเป็น แล้ว ไปยัง
พี่แกอะไรนะ
แกหลับแล้วมั้ง โอ้
เขาเออ
โอ้
ไหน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 
พี่มาแลกกันผมลง มาแลกกันผมลงสีฟ้าพี่ลงสีส้ม
อะไร อะไรอะจะบ้าไม่เอา ไม่เอาไม่ชอบสีส้มเดี๋ยวประตบ
ผมลงสีฟ้าพี่ลงสีส้ม
เดี๋ยวตบหัวเลิดเลย โอเค หัวเราะน่าเกลียดจัง โอเค
เราแบบไอ้นั่นทีพี่อะไรแต่
<laughs> ขี้เกียจ <laughs> หลอน พอละ
อุ้ยหลอน
โอเคนะฮะ คือตัวเนี้ย มีหินอยู่นะฮะ แล้วแม่แรงสามารถดัน หิน cobblestone มานะฮะ เออ ข้อจำกัดของ
อะไรเหรอ
cobblestone นะฮะ โอ้ย อย่าถูกผลัก อ่ะ แล้วก็ปล่อยฮะ โอเค แล้วมันก็จะมาจบกันนี้นะฮะ โอเค ดันต่อ
กันอีกทีไหม
อ่า เห็นไหมฮะ มันก็จะผลิตมาเรื่อยๆนะ เราคงไม่อยากมานั่งกดทีละอันทีละอัน อุ้ยเสียเวลาหรอกครับ เสียเวลามากนะฮะ เราจะมาดูเทคนิคดีๆนะฮะ
ใช่ครับเมื่อยมากเลย
โอเค อเล็กกดไปเรื่อยๆฮะ จะให้รู้ว่า เอ่อ ข้อจำกัดของ piston เนี่ยนะ มันสามารถดันได้ทั้งหมดกี่บล็อกนะฮะ แต่จากกดหรือทดสอบมาแล้วนะ มัน เอ่อ ดันได้ทั้งหมด สิบสอง อันเท่านั้นนะฮะ อ่ะ เอาเลย โอเค
จัดไปอย่าให้เสีย
ไม่เป็นไร อเล็ก เสียเวลา มาเริ่มระบบ loop กันเลยดีกว่า คำสั่ง เอ่อ loop ก็คือทำทำให้วน
แต่ออกว่า
มันวนไปวนมาจากคลิปที่แล้วนะฮะ ปลายหนึ่งนะฮะ จะต้องเชื่อมต่อ
แต่ออกนะ
ไม่ แงะทำไม อ๋อ เอาแงะเลย แงะเลย แล้วแต่
เพราะเราจะได้ดูต่อไป
ปลายหนึ่งเนี่ย ครึ่งนึงเนี่ย อ่า เราต้องหันเข้าตรงนู้น อ่า ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ อ่า คือทำให้ยังไงก็ได้ให้มัน ชึบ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  อ่ะแค่นี้เราก็จะได้วงกลมแล้วนะฮะ เอ้ย loop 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 เขาเรียกว่านี่ loop แล้วกันนะหรือเรียกว่าวนวนนะฮะ วิธีเปิดก็เหมือนเดิมนะฮะเปิดรีบเปิดรีบปิดนะฮะปุ๊บปุ๊บ อุ๊ยกดผิด บอกแล้วต้องรีบเปิดรีบปิดนะฮะไม่ใช่ว่ากดเปิดค้างนะปุ๊บปุ๊บ อ่ะ
เอ๊ะ รู้สึกเหมือนโดนอะไรดัน
เนาะ
แน่
นะ
รู้สึกเหมือนโดนอะไรดัน
เนาะ
จริงๆด้วย
เครื่องของเราก็เนี่ยฮะ loop ง่ายๆแบบเรียบง่ายใช้แค่ใช้แค่อันเดียวไม่ได้นะใช้อย่างน้อยหรือให้แนะนำนะควรสามควรสามอันนะฮะอย่างต่ำนะฮะ แล้วมันก็จะถูกดันไปเรื่อยๆนะฮะ
สี่มันต้องสี่นะเพราะว่ามัน
โอเคพอ โอเคจบแล้วหมดแล้วมันไม่สามารถดันได้แล้วนะฮะสังเกตนะฮะ อ้าวดันได้อยู่ว่ะ
ที่สุดกี่บล็อกเนี่ยอุ้ยยังมีต่ออีก
อ๋อ โอเค มันจบเพียงเท่าจบ
ได้มากมันได้มากสุดเจ็ดหรือ
มันมันสามารถเออมากที่สุดนะฮะคือ
สอง
ปักไฟอเล็กรบกวนปักไฟอ่ะปักแล้วก็มีไฟแล้วก็มีไฟไฟคนไฟแรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองเท่านั้นนะฮะ
สิบสอง
อันนี้ไม่รวมนะเพราะว่ามันดันไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติ เออนี่ก็เป็นระบบที่ดีนะถ้าเกิดสมมติเราปักไฟในห้องเรียงกันฟึบฟึบฟึบนะฮะเราทุบบล็อกออกบล็อกหนึ่งนะฮะ ทุบบล็อกไฟออกนะฮะสังเกตว่าไฟมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
หลุดมาทั้งแถบ หรือเปล่าหรือว่าเลื่อน
รู้สึกอ่ะคือจริงๆตามตรงมันควรจะหลุด ตามตรงมันควรจะหลุดแต่นี่มัน
ใช่มันน่าจะหลุดหมดเลย
มันมันมันบั๊กมันบั๊กฮะ มันบั๊กมันบั๊ก เออแล้วก็ cobblestone นะมันจะไม่สามารถ
อู้
เออไม่สามารถเออ ไม่สามารถดัน obsidian ได้นะเพราะเห็น obsidian มันหนักนะฮะเฮ้ยช่วยไปหยุดวงจรทีเถอะ โอเค นี่คือการประยุกต์ใช้ redstone ในขั้น basic นะฮะ เราจะมี professional ขึ้นมา step สองนะฮะ อันนี้คือ step อ่อนที่สุดนะฮะ จะเอาตั้งแต่อ่อน
มาต่อ
ตั้งแต่อ่อนกากไปเทพเลย
เอาเรื่องนี้ ขอเรื่องขอเรื่องผมก่อนดีกว่าพี่มาขุดช่องนี้ดิเนี่ย เนี่ยรับรองพี่จะเจอ จะเจอเนี่ยขุดช่องนี้ลงไปอ่ะ
ช่วงนี้เหรอฮะ
ช่องที่พี่ยืนอยู่รับรอง เจอ iron แน่เห็นป่ะ
โอ้
เห็นป่ะ สี่ช่องนี้อีกเนี่ยเอ้ย เนี่ยเนี่ยอันอันเนี้ยสี่สามช่องเนี้ยริมรับรองเจอหมดเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหม
นี่ สนับสนุนให้คนใช้โปรนะเนี่ย ไม่เป็น
เปล่าไม่ได้สนับสนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อแน่นอน
เฮ้ยพี่แท็กนั่นไง
อะไร
spawn creeper spawn creeper spawn creeper เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
spawn creeper
เกิดมาไม่เคยเจอ spawn creeper เลยนะ
เนี่ย spawn creeper อยู่เฉียงลงไปตรงเนี้ย
อเล็กเกิดมาก็ยังไม่เคยเจอ spawn creeper เลยนะฮะ
เนี่ยมีแต่ creeper อันเนี้ยคุณลงไปให้ดูเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวไหนอยู่ไหน อ่ะขุดไป อย่าลากมันมาขึ้นอย่าอย่าลากมันขึ้นมานะฮะ
ไปปะ
เดี๋ยวเชื่อแน่นอนนะฮะมันต้องมีคนมาเม้นถาม พี่แท็ก mod ที่อเล็กใช้มันคืออะไรอ่ะบอกอเล็กทำอะไรอ่ะโอ้อเล็กโปอเล็กไอ้นู่นอเล็กไอ้นี่ชัวร์นี่คือ
แน่นอน
เป็นสัจธรรมนะฮะมันต้องโพสชัวร์นะฮะ โอ้อเล็กโกงแท็กเกอร์นู่นแท็กเกอร์นี่โผแท็กเกอร์เอ่อมีใครตอบได้บ้าง mod เอ็กซเรย์โหลดได้ที่ไหน mod อเล็กชื่ออะไรเอ้ยไม่ใช่ mod mod เอ็กซเรย์ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย search ว่ายังไงโหลดได้ยังไงจะหาโหลดได้ที่ไหน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง support หรือเปล่าอยากใช้บ้างทำต้องทำยังไงเออ อีกนานไหมฮะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเอ็กซเรย์จะเพาะ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ หนึ่งจุดแปด เขายังไม่ได้ทำออกมา
มายังอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงเออ creeper ฮะ
ไกลแล้วได้ยินเสียงไหม โอ้ยไกลแล้วอ่ะ
creeper มันมีเสียงที่ไหนฮะ
ซอมบี้ด้วยได้ยินเสียงซอมบี้ป่ะ มี creeper อยู่สามตัวนะฮะมีซอมบี้อยู่หนึ่งตัว
อยู่ตรงไหนฮะ
แต่ตรงหน้าเราไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย
อ่ะขุดไปเลยบูทไปเลยเร็ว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  ก่อนเวลาหมดได้ยินเสียงแล้ว คือขุดขุดเอาแบบให้เราสูงกว่ามันสัก เอาขุดสูงกว่านี้นิดนึงอ่ะที่ว่ามันจะกระโดดขึ้นมาหาเราไม่ได้ฮะ
ได้ได้ได้ มองไม่เห็นอะไรเลย ตีมันซะเลย
ไปเร็วคุณเร็วเร็วคุณเร็วเร็วคุณเร็วเร็ว เดี๋ยวเวลาหมด
เห็นยังเห็นยังเห็นอะไรยังเห็นหินอะไรยัง
โอเค เห็นแล้ว
นี่จ้าเอ๋
ยา
จ้าเอ๋
อ๋อ
นี่แค่นี้พอเห็นเปล่าจ้าเอ๋ creeper ด้วยอะ เห็น creeper ยัง
แต่ก็ว่าน่าจะเป็น spawner ของซอมบี้มากกว่านะฮะไม่ใช่ creeper หรอก แต่แค่มี creep
เปอร์มาไงอะเฮ้ย
ก็ก็มันมืด
เฮ้ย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 
มันก็มันแค่มืดเฉยๆไง
มันมันจุดระเบิดแล้ว
ถูกปะล่ะ
มันจุดระเบิดแล้วมันจุดระเบิดแล้ว
เอ้ยเอ้ยอเล็กเดี๋ยวมานะก็ไปเอาลาวาก่อน ลาดลงไปเลย
จุดระเบิดแล้ว
ฮะ
โอ้ยโดนตบ
รอก่อนอย่าเพิ่งรีบ ขอยืมลาวาตัวนี้แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะฮะ เพลงไม่เลยไม่ใช่ฮะ อย่าเพิ่งขุดนะพอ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  หยุด
นี่มันสูตรใครเนี่ยสังหารพี่วิธีเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยมันตายขึ้นมาได้ไงอะ ซอมบี้ว่ายน้ำ
วายลาวา
ไปเห็นเสียงแล้วน่าสงสาร
ลงไปลงไปเป็นเพื่อนเขาไหมล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวเหมือนพี่ยูอีกไม่ล็อกไม่ล็อกแล้วตอนนี้ยังไม่ล็อกเก็บความล็อกไว้ก่อน
เฮ้ๆดังมากเลยนะคลิปนั้นนะฮะ แท็กกูไม่ลงกับมึงหรอกกูล็อก ดู จบชีวิต
ต้องมาอ่ะเออสรรพคุณของพี่นะ
อ่าฮะสรรพคุณนะฮะ <laughs> เราจะทำการลงไปเดี๋ยวนี้อ่าลงไปไงมัน
กูไม่ลงแบบมึงหรอกกูล็อก
กูล็อก
ไอ้
<laughs> นี่คือสรรพคุณของคนที่ล็อกเกินนะฮะจะ อาจจะเดทอย่างนี้ได้นะฮะ
โอ้สว่างมากเลยอ่ะ
แล้วก็มีเซ็นเซอร์อีกนิดนึงนะฮะ
ไอ้ตื้ด ทำได้ ออกได้แล้ว
อ้าว
ไปไปไปโดดน้ำ อย่าลืมดินี่มันไม่ใช่เพชรฟูนะ
เนี่ยน้ำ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 สีส้มใช่ไหมไปดีกว่า
นี่มันไม่ใช่เพชรฟูนะรีบไปแล้ว
สวยแล้ว สวยแล้วอ้าวอุ้ยดับพอดี มันดับพอดี ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรช่างมันนะช่างมันนะฮะ โอเคงั้นก็ อย่าขุดโดนไทเกอร์นะฮะ แล้วก็มี dungeon นะฮะ ไปอันนี้เป็น spawner ของซอมบี้นะฮะไม่ใช่ creeper อย่างที่อเล็กบอกนะฮะคือบอกให้ตามตรงนะฮะใน Minecraft นะฮะไม่มี spawner ที่ไหนที่มี creeper นะฮะมีมากที่สุดแค่สามชนิดนะฮะก็คือมีซอมบี้เท่านั้นนะซอมบี้ ส่วนใหญ่จะเจอซอมบี้นะฮะ
เอลตันแล้วก็แมงมุม
skeleton หายากที่สุดนะฮะแมงมุมหาง่าย อันดับที่สองนะฮะซอมบี้หาง่ายที่สุดนะฮะเอาพูดใหม่นะซอมบี้หาง่ายที่สุด skeleton ระดับกลาง skele พูดผิดปะเนี่ย ซอมบี้หายาก
เอลตันเราทำกลางสุด
เฮ้ย ซอมบี้หาง่ายที่สุด skeleton หายากที่สุด แมงมุมหาง่ายปานกลาง
Okay. Okay. Yeah.
ถ้าเกิดใครเจอ spawner ของ skeleton ถือว่าโชคดีมากนะฮะ item มันโคตรเด็ดเลยฮะส่วนเอ่อ spawner ของแมงมุมเนี่ยนะฮะถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันเอ่อณบัด now นะฮะ เอ่อเราอาจจะทำเครื่องปั๊ม item แมงมุมยากนิดนึงนะเพราะว่าแมงมุมมันสามารถปีนกำแพงได้นะฮะ แล้วมันก็ไม่จมน้ำด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเครื่องสังหารเป็นชนิดพิเศษนะคือฆ่าด้วยลาวานะฮะโอเคขอจบ Minecraft เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะในภาคหน้านะฮะคือการใช้ professional เอ้ยการใช้ redstone แบบ professional นะฮะต้องรอวันนี้สวัสดีฮะ